สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกี้อีกแล้วนะคะ กับ kieartyoga นะ วันนี้สังเกตแค่จากทรงผมหน้าตาก็สามารถบ่งบอกได้อยู่แล้วถึงความหมวยความจีนนะคะ เรากลับมากับคลิปพิเศษคลิปนี้เป็นคลิปต้อนรับตรุษจีนนั่นเอง ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วการเริ่มต้นปีในทุกๆปีมันก็ควรจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความเฮง มีความร่ำรวย มีความสิ่งที่เราปรารถนาที่อยากจะได้ในปีนี้ใช่ไหมคะ วันนี้กี้ก็เลยกลับมากับอาสนะที่ชื่อว่า kukkutasana หรือว่าท่าไก่นะคะ เป็นท่าที่ต้อนรับนักษัตรในปีนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวไปลองทำพร้อมกันเลยเนาะกับอาสนะในวันนี้ เริ่มเลยนะคะ เหมือนเดิมนั่งอยู่ในท่าสุขอาสนะ เท้าซ้ายอยู่ด้านใน เท้าขวาอยู่ด้านนอกแบบนี้นะ ให้ส้นเท้าตรงกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข่ายกแบบนี้ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆพยายามผ่อนร่างกายหรืออาจจะหาบล็อกหรือหาหมอนนะคะ มารองใต้เข่าไว้ ช่วย support ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ตึงจนเกินไป ส่วนใครสามารถ ทำได้นะคะ ลดขาลงแบบนี้เลย โกยเนื้อสะโพกขึ้นมานะคะ นั่งให้ sit bone หรือกระดูกรองนั่งของเรานะคะ สัมผัสที่พื้น ยืดลำตัวขึ้น อกเปิดไหล่เปิดตามองตรงคางขนานพื้น มือทั้งสองข้างวางไว้ที่ตักเบาๆ เดี๋ยวเรา warm ลมหายใจสักครู่หนึ่งปรับลมหายใจนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ทุกครั้งที่หายใจเข้าและออกนะ ให้เรายิ้มไว้ รู้สึกว่าได้รับสิ่งดีๆในปีนี้นะคะ ในวันนี้ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ครั้งสุดท้าย หายใจเข้าให้ลึกที่สุด หายใจออกยาว ค่อยๆไล่ลมของสิ่งที่อยู่ในร่างกายให้ออกไปกับลมหายใจ กดหน้าท้องให้ใกล้แกนกลางลำตัวด้านหลังมากที่สุด แล้วคราวนี้นะคะ ปรับลมหายใจให้กลับมาปกติสักครู่หนึ่ง หายใจเข้าและออกให้เรารู้สึกสบาย จากนั้นนะ ท่านี้เป็นท่า warm up ง่ายๆ เหยียดแขนขึ้น แล้วก็ลดแขนลงตามลมหายใจ แต่ว่ากี้จะขอเพิ่มความพิเศษกับการตั้งชื่อให้เรารู้สึก ได้รับถึงพลังงานบวก พลังงานที่ดีนะ เหมือนโอบกอดพลังงาน แล้วก็ รวมไปถึง ความเฮงสุขภาพที่ดีที่เราต้องการในปีนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะ ยังอยู่ในท่าสุขอาสนะอยู่เหมือนเดิม ยืดลำตัวขึ้นนะคะ อกเปิดไหล่เปิด คราวนี้นะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นกว้างๆ รู้สึกเหมือนโอบพลังงาน ความเฮงความร่ำรวยสุขภาพดีทั้งหลายที่เราต้องการ หายใจออกค่อยๆปล่อยแขนลงเบาๆ รู้สึกถึงสุขภาพที่ดีความเฮงร่ำรวยที่กำลังเข้าหาเรา อีกหนึ่งครั้งนะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นกว้างๆ โอบกอดไว้ หายใจออก ค่อยๆปล่อยแขนลงเบาๆ รู้สึกถึงพลังงานที่ดีๆ ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น รู้สึกมีความสุข และหายใจออกค่อยๆลดแขนสองข้างลงที่พื้นเบาๆ จากนั้นนะคะ ค่อยๆวางแขนขวา ศอกขวาลงไปที่พื้น เหยียดแขนซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะ เปิดอกซ้ายหาเพดาน หายใจเข้าลึก หายใจออก หันมองไปบนฟ้า รู้สึก ถึงความสุข หายใจออก จากนั้นหายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นค่ะ ยืดลำตัวให้รู้สึกผ่อนคลายยืด รีแลกซ์นะคะ จากนั้นวางแขนซ้ายลงไป เหยียดแขนขวาขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆบิดตัว เปิดอกหาเพดาน หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆยกตัวขึ้นหายใจเข้าเหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกคลาย ส่วนท่าสุดท้ายอย่างที่บอกนะคะ อาสนะนี้ก็คือ kukkutasana หรือท่าไก่ ซึ่งเป็นนักษัตรประจำปี 2017 นะคะ ก็ท่าง่ายๆเลยเริ่มเดิมเรานั่งอยู่ในท่าสุขอาสนะใช่ไหมคราวนี้เราจะเปลี่ยนขานะคะ มาไขว้กันไว้เป็นปัทมาสนะหรือ Lotus Pose นะคะ เริ่มจากการยกขาขวาขึ้น วางไว้ที่ต้นขาซ้ายใกล้กับขาพับของเรานะคะ จากนั้นขาซ้ายของเรายกขึ้นมาไขว้ไว้ วางไว้ที่ต้นขาขวาบริเวณขาพับ นั่งให้รู้สึกสบายที่สุด ใครทำแล้วรู้สึกเจ็บข้อเท้าหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ลองค่อยๆฝึกไปนั่งอยู่ในท่านี้ให้รู้สึกสบายก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน ส่วนใครที่นั่งในท่านี้ได้แล้ว คราวนี้นะคะ ค่อยๆสอดมือเข้าไป เราจะเห็นว่าเราจะมีรูเนาะ ระหว่างขาที่เราไขว้กันไว้ สอดมือเข้าไป ส่วนอีกข้างนึงก็สอดเข้าไป คราวนี้นะคะ มือทั้งสองข้างนะ กางนิ้วแน่น กางนิ้วกว้างๆเลยนะ เพราะเราจะต้องผนึกมือไว้นะคะ รับน้ำหนักตัวเรานะ ผนึกมือไว้ให้แน่นนะคะ ยืดตัวขึ้น จากนั้นนะ หายใจเข้ายืด หายใจออก ค่อยๆ ยกตัวขึ้น ตามองตรงไปข้างหน้านะ พยายามใช้แกนกลางลำตัวของเรานะคะ กระชับหน้าท้องไว้ ผนึกมือให้แน่น หายใจออกวาง เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะ kukkutasana <coughs> กางนิ้วทั้ง10ให้กว้าง ผนึกฝ่ามือให้แน่นนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออก โน้มตัวมาข้างหน้า ยกตัวขึ้น ตามองตรงไปข้างหน้า กระชับแกนกลางลำตัวไว้ หายใจออกวาง ค่อยๆคลายมือทั้งสองข้างออกนะคะ คลายขาทั้งสองข้าง กลับมานั่งอยู่ในท่าสุขอาสนะ เท้าซ้ายอยู่ด้านใน เท้าขวาอยู่ด้านนอกนะ ยกมือไว้ ยืดลำตัวขึ้น นั่งให้ศีรษะสัมผัสพื้น จากนั้นนะคะ มือทั้งสองข้างวางไว้ที่ตัก อยู่กับลมหายใจอีกแป๊บหนึ่งก่อนจบ โฟลว์รับทรัพย์ในวันนี้ <laughs> หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก พยายามอยู่กับลมหายใจให้รู้สึกไม่เครียดนะ รู้สึกมีความสุข เราเริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆ แล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็โชคดีตลอดปีนะคะ หายใจครั้งสุดท้ายหายใจเข้าให้ลึกที่สุด หายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น กระพริบตาสัก 2-3 ครั้ง หลับสายตาค่ะ ปีไก่ในปีนี้นะ ก็ยังไงก็新年快乐身体很好นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แล้วก็โชคดีโชคดีเฮงๆตลอดปีนี้นะคะ ร่ำรวยกันทุกคนเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะพูดคุยกับเราคอมเมนต์กันได้นะคะ ที่ด้านล่างนี้หรือ add กันมาที่ LINE ก็ได้นะคะ ที่ แอดนะ @kieartyoga kieartyoga นะคะ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนแล้ว เราไว้เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ